สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอเลียส ดอเลาะควงสุภชัยใจเด็ดซัดคนละตุ่มพาทีมชาติไทยทุบสิงคโปร์ถึงถิ่น สองศูนย์ ส่งผลให้ทัพช้างศึกชนะรวด สี่ นัดจบด้วยการมี สิบสอง คะแนนรั้งอันดับหนึ่งกลุ่ม เอ ขณะที่สิงคโปร์เข้ารอบเป็นที่สองในศึกซูซูกิคัพรอบแบ่งกลุ่ม การแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพที่สิงคโปร์รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดสุดท้ายประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม ณ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ ทีมชาติไทยจ่าฝูงของกลุ่มมี เก้า คะแนนจาก สาม นัดลงสนามดวลกับเจ้าภาพทีมอันดับสองที่มี เก้า คะแนนเท่ากัน แต่ลูกได้เสียเป็นรองทัพช้างศึกอยู่หนึ่งลูก ก่อนเริ่มเกมจะฟาดแข้งขึ้นทั้งสองทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่เกมนี้เป็นการแย่งชิงกันว่าใครจะคว้าแชมป์กลุ่ม เอ โดยทีมชาติไทยขอเพียงแค่เสมอก็จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ ทันที ขณะที่ฝั่งเจ้าภาพสิงคโปร์หวังจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มจำเป็นจะต้องเอาชนะช้างศึกให้ได้สถานเดียวเท่านั้น เกมนี้ทีมชาติไทยที่มีมาโนโปกิ้งคุมทัพ ปรับโรเตชันเปลี่ยน สิบเอ็ด ตัวจริงยกชุดจากเกมที่ชนะฟิลิปปินส์ สองหนึ่ง ซึ่งบรรดานักเตะแกนหลัก ห้า รายไม่มีชื่อได้พักเต็มๆประกอบไปด้วยมาเนลทอมเบียนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมธีรทรบุญมาทันสุประโชคสารชาติและชนาธิปสงกสิน ส่วนเกมนี้ได้ปรับมาเล่นในระบบ สี่สามสองหนึ่ง จากเดิม สาม นัดใช้ระบบ สี่สี่สอง โดยในรายของศิวรักษ์เทศสูงเนินมือเก่าจำเก่าวัย สามสิบเจ็ด ในฐานะรองกัปตันทีมชุดนี้ ได้โอกาสลงเฝ้าเสาประเดิมเป็นเกมแรก เช่นเดียวกันกับสามนักเตะอย่างปวีทันทเตมีกองหลังจากราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กซ้ายจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ด และวีระเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์จากเมืองทองยูไนเต็ดที่ได้ลงวาดลวดลายเป็นเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ ซึ่งเกมนี้โค้ชมาโน่เลือกสุภชัยใจเด็ดยืนเป็นหัวหอกคนเดียวในการล่าตะข่าย จนในรายชื่อผู้เล่นสำรองของทัพช้างศึกเกมนี้มีชัดชัยบุตรพรหม สารัชอยู่เย็น อดิศักดิ์ไกรสอนธีรศิลป์แดงดา ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ฟิลิปโรเลอร์ พิติวัฒน์สุขจิตธรรมกุล เจนภพโพขี ศิวกรเตียตระกูล กฤษดากาแมน ปกเกล้านันท์และพิชาอุทรา ด้านเจ้าภาพสิงคโปร์ที่มีทัตสึมะ โยชิดะ เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นคุมทัพ เกมนี้จัดหนักจัดเต็มมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ส่งขุมกำลังลงสนามครบครันนำโดยอินซานฟานดี้ กองหน้าวัย ยี่สิบสอง ที่ซัดไปแล้ว สอง ประตูเป็นดาวซันโวของทีมอยู่ในตอนนี้ นอกจากนี้ยังมีพี่ชายอีเดฟานฟานดี้ปากหลังวัย ยี่สิบสี่ ที่ค้าแข้งอยู่กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็ลงสนามเช่นกัน รวมไปถึงกัปตันฮาริสฮารูน กองกลางตัวรับวัย สามสิบเอ็ด ลงบัญชาเกมแดนกลางเหมือนเดิม ก็เริ่มเป็นฝั่งช้างศึกที่พยายามเพรสซิ่งเข้าใส่ทันที แต่เกมต้องหยุดจากการที่สุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กซ้ายทีมชาติไทยไปถูกชาวาออนัวยกเท้าสูงใส่บริเวณใบหน้า ทำให้ต้องมีการปฐมพยาบาลนานพอสมควร นาทีที่ สิบเอ็ด สิงคโปร์เกือบได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากลูกเตะมุมทางขวา ซาฟูบันบาราฮูดิน ได้โหม่งเต็มๆ แต่ศิวรักษ์เทศสูงเนินในด่านทีมชาติไทย ดันรับบอลกระชอก แต่ยังดีที่เอเลียสดอลเลาะยังช่วยเคลียร์ออกหลังไปได้ นาทีที่ สิบสอง ชาเคียฮัมซาแบ็กซ้ายสิงคโปร์เล่นต่อไม่ไหว หลังปะทะกับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ โดยเจ้าตัวออกไปปฐมพยาบาลแล้วกลับมาเล่น แต่สุดท้ายก็ฟื้นเล่นต่อไม่ไหวจริงๆ ต้องถูกเปลี่ยนตัวเป็นคนแรก โดยส่งซุนฟามี่อาริฟินลงมาเล่นแทน นาทีที่ สิบเจ็ด สิงคโปร์ได้ลุ้นประตูอีกแล้วจากจังหวะที่บดินทร์ผาลาไปเสียประตูบริเวณกลางสนามในแดนตัวเอง ก่อนจะถูกฮามีซาฮินฉกบอลมาได้ และพยายามตะบันด้วยขวานอกกรอบเขตโทษ อย่างดีที่ศิวรักษ์ยืนอยู่ชกทิ้งออกไป นาทีที่ สิบแปด ฮามีซาฮีนกองกลางตัวรุกของสิงคโปร์รับใบเหลืองเป็นคนแรกในเกม หลังไปยันใส่ข้อเท้าของธิติพันธ์พ่วงจันทร์บริเวณกลางสนาม นาทีที่ ยี่สิบสี่ สุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กซ้ายทีมชาติไทย มีเลือดออกบริเวณคิ้วข้างขวา จากจังหวะที่โดนปลายสตั๊ดของชาวาลอันนัวตั้งแต่ต้นเกม ทำให้ต้องออกมาปฐมพยาบาลข้างสนามก่อน นาทีที่ สามสิบเอ็ด จากลูกฟรีคิกบริเวณหน้ากรอบเขตโทษเยื้องทางขวา บดินทร์ผาลาวิ่งเข้ามาปั่นด้วยขวา บอลข้ามกำแพงไปถูกฮัสซันซันนี่บินปัด แต่บอลไปชนเสามาเข้าทางปืนเอเดดอเลาะวิ่งตามซ้ำส่งบอลเข้าประตูไปอย่างง่ายดาย ช้างศึกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะจบสกอร์ครั้งแรกของทีมชาติไทยและก็ได้ประตูขึ้นนำ นาทีที่ สี่สิบสอง สุภชัยใจเด็ดกองหน้าของทีมชาติไทย ได้โอกาสหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้าย ดวลกับอิรฟานฟานดี้ ก่อนหาจังหวะยิงด้วยขวา แต่บอลไม่ผ่านมือฮัสซันซันนี่ที่ล้มตะครุบคว้าเอาไว้ได้ นาทีที่ สี่สิบสาม ทีมชาติไทย น่าได้ประตูเพิ่มจากจังหวะทิติสตองโด เปิดบอลจากฝั่งขวาเข้ามาในเขตโทษ ฟานดี้เคลียร์บอลไม่ขาดมาเข้าทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ แตะบอลย้อนคืนมาให้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ได้แปะเน้นๆ แต่ทว่าดันไปเข้ามือฮัสซันซันนี่อย่างน่าเสียดาย ช่วงทดเจ็บนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสอง ช้างศึกมาได้ประตูนี้ห่าง สองศูนย์ จากจังหวะที่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ จ่ายทะลุช่องมาให้กับสุภชัยใจเด็ดหลุดเข้ามาในเขตโทษ กอดกระทุ้งด้วยขวาเต็มข้อ บอลผ่านฮัสซันซันนี่เข้าประตูไปอย่างสวยงาม และเป็นประตูแรกของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วย ก่อนจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลัง ทีมชาติไทยขยับเปลี่ยนรวดเดียว สาม คน โดยส่งอดิศักดิ์ไกรสอน ฟิลิปโรเลอร์ และปกเกล้านันท์ลงมาเล่นแทน บดินทร์ผาลา สุริยาสิงห์มุ้ยและปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ นาทีที่ สี่สิบเจ็ด ช้างศึกเกือบได้ประตู จากจังหวะฟรีคิกบริเวณริมเส้นฝั่งซ้าย วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเปิดโค้งๆมาหน้ากรอบเขตโทษ ก็หลังสิงคโปร์สกัดไม่ดีไปเข้าทางปวี ได้ซัดด้วยขวาบอลพุ่งเข้าข้างตะข่ายนิดเดียว นาทีที่ สี่สิบเก้า ลูกสูตรเล่นสั้นลูกเตะมุมทางซ้าย วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ จ่ายบอลสั้นๆมาให้กับวีรเทพป้อมพันธ์ หาโอกาส ซัดด้วยซ้ายเต็มข้อบอลพุ่งผ่านหน้าปากประตูไปอย่างฉิวเฉียด นาทีที่ หกสิบหก ทีมชาติไทยเปลี่ยนตัวสำรองสองคนสุดท้าย โดยศพวิชาอุทราและศิวกรเตียตระกูลลงมาเล่นแทนทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับสุภชัยใจเด็ดที่ทำประตูที่สองให้กับทีมชาติไทย ที่ขึ้นนำในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก นาทีที่ หกสิบเก้า ปวีตันทเตมีกองหลังทีมชาติไทยได้รับใบเหลืองเป็นคนแรกของทัพช้างศึก ก่อนที่นาทีที่ เจ็ดสิบสาม ศิวกรเตียตระกูลก็มาโดนใบเหลืองอีกเป็นคนที่สอง นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ เจ้าภาพสิงคโปร์หน้าตีไข่แตกได้จากจังหวะชุลมุนกันในกรอบเขตโทษ ก่อนที่บอลจะหลุดมาเข้าทางของอิเลฟานฟานดี้ได้ซัดด้วยซ้ายในเขตโทษแต่ดันหลุดกรอบออกไปอย่างไม่น่าเชื่อ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีสกอร์เพิ่มเติม จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะเจ้าภาพสิงคโปร์ สองศูนย์ ทำให้ทีมชาติไทยชนะรวด สี่ นัดเก็บ สิบสอง คะแนนเต็ม จบลงด้วยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม เอ ขณะที่สิงคโปร์ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนน จบลงด้วยการเป็นอันดับ สอง ของกลุ่ม เอ จูงมือกันผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยกันทั้งคู่ ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน เมียนมาแพ้กับฟิลิปปินส์ สองประตูต่อสาม สำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนัดแรก ทีมชาติไทยในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ จะลงเตะกับทีมอันดับสองของกลุ่ม บี ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ส่วนสิงคโปร์ที่จบอันดับสองของกลุ่มจะลงสนามพบกับแชมป์กลุ่ม บี ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม โดยรอบดังกล่าวทั้งคู่จะแข่งขันกันที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ขณะที่ผลอีกคู่ที่ลงเตะในเวลาเดียวกัน ฟิลิปปินส์เฉือนชนะทีมชาติเมียนมาไปอย่างสนุก สามสอง ทำให้ฟิลิปปินส์จบอันดับสามของตาราง และเมียนมาจบอันดับสี่ของตาราง แต่ทั้งคู่ก็ร่วงตกรอบไปแล้วก่อนหน้านี้ เอฟ ซี โตเกียวให้ความสนใจในตัวของอิรฟานฟานดี้แนวรับวัย ยี่สิบสี่ ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้ทางชลบุรีฮุนไดมอเตอร์ก็ให้ความสนใจในตัวแนวรับทีมชาติสิงคโปร์รายนี้เช่นกัน ก่อนหน้านี้ทางสื่อสิงคโปร์ตีข่าวแชมป์เคลีกอย่างชลบุรีฮุนไดมอเตอร์ให้ความสนใจในตัวของอิรฟานฟานดี้ลูกชายของอดีตทีมชาติสิงคโปร์อย่างฟาดี้อามัด โดยเตรียมส่งข้อเสนอ หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐให้กับทาง บี จี ปทุมพิจารณา ในเวลาต่อมา บี จี เปิดเผยว่ายังไม่มีข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการให้สโมสรแม้แต่ดีลเดียว ล่าสุดสื่อญี่ปุ่นอย่างเจลีกทวิตวันเผย เอฟ ซี โตเกียวก็แสดงท่าทีจะเสนอซื้อตัวอิรฟานฟานดี้ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวกำลังลงช่วยทีมในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ อยู่ในตอนนี้ โดยที่เจ้าตัวเหลือสัญญากับ บี จี ปทุมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก การท่าเรือ เอฟ ซี ปิดดีลอนุศักดิ์ใจเพชรแนวรับวัย ยี่สิบสอง จากสุโขทัย เอฟ ซี และธีรศักดิ์เผยพิมายศูนย์หน้าวัย สิบเก้า จากพามแบงคอกพร้อมเป็นตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟสู่ศึกลีโวไทยลีกเลกสอง ด้านมานาแป้งนวลพันธ์ล่ำซำในฐานะประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดเผยว่า จากฟอร์มที่ดีในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกและกับต้นสังกัดเดิม รวมถึงความมุ่งมั่นที่เกินร้อยทั้งซ้อมและแข่ง